ไฮฟู อัลตร้าฟอร์เมอร์ อัลเทราต่างกันยังไง หมอต้องขอบอกแบบนี้ค่ะ ไฮฟูจริงๆ มันเป็นคำย่อมาจากคำว่า High Intensity Focus Ultrasound มันคือเทคโนโลยีที่ใช้คลื่นอัลตราซาวด์ความเข้มข้นสูง ปล่อยเข้าไปสู่ใบหน้าของเรา จะช่วยเรื่องการยกกระชับ ให้ผิวหน้าเราดู firm ดูแน่น ดูกรอบหน้าชัดขึ้นนะคะไฮฟูนั้นคือชื่อเทคโนโลยี แต่ในปัจจุบันมันมีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อมากๆ มีทั้งของก๊อปของแท้ของจริงของปลอมมีเยอะมากๆ แล้ว Ultraformer Ulthera ล่ะคืออะไร จริง ๆ มันก็คือไฮฟูชนิดหนึ่งนั่นเอง แต่มันเป็นชื่อแบรนด์ ชื่อแบรนด์ที่ได้รับมาตรฐานระดับโลก คือหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกค่อนข้างยอมรับว่า Ultraformer Ulthera เป็นแบรนด์ไฮฟูที่มีมาตรฐานสูงช่วยในเรื่องการยกกระชับและได้ผลลัพธ์ที่ดีมาก แล้วพวกไฮฟูไฮฟูที่เขาเรียกกันล่ะ มันก็คือไฮฟูนั่นแหละ มันก็คือคลื่นอัลตราซาวด์ที่มาช่วยเรื่องการยกกระชับของผิวหน้าเราเหมือนกัน แต่หมอต้องบอกว่ามันก็อาจจะมีบางแบรนด์ที่ไม่ได้รับมาตรฐาน หรือไม่มีแบรนด์อาจจะเป็นของก๊อปของเก๊ของจากจีน ซึ่งเราไม่รู้เลยว่ามันคือตัวไหน เพราะฉะนั้นถ้าคิดจะทำพวกกลุ่มการยกกระชับอะหมอแนะนำว่าควรใช้ตัวเครื่องมือที่มันมีแบรนด์ที่มันเป็นมาตรฐาน แบรนด์ที่ผ่านอย.ไทย ผ่านอย.ระดับโลก ผ่านอย.อเมริกา พวกนี้จะค่อนข้างเชื่อถือได้ และพลังงานที่มันปล่อยเข้าสู่ผิวเราอะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างคงที่พลังงานเสถียร เพราะฉะนั้นโอกาสการเกิดผลข้างเคียง เช่น ผิวไหม้ผิว burn พวกนี้แทบจะไม่มีเลย ถ้าแพทย์ที่ทำการรักษาทำการรักษาอย่างถูกต้องด้วยนะคะ